สวัสดีค่ะ ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ วันนี้ไร่เพชรพญาเย็นจะมาพามาดูบูธเจ็ดค่ะเนี่ย อันนี้เป็นบูธเจ็ดท้ายฤดู ช่วง อะโวคาโดแก่ของพันธุ์บูธเจ็ดนี่ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ตุลาพฤศจิกาพวกนี้ค่ะ เอาไปลูกค้าซื้อไปก็จะมีปัญหาว่าสุกยากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะสุกยากหน่อยค่ะ สุกยากแล้วพอเวลาสุกเขาก็จะมีผิวเหี่ยวนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น ช่วงที่หมดฝน เหมือนจะเป็นอะโวคาโดที่มันคายน้ำแล้วมันก็จะเหี่ยวแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าแก่ไหมแก่นะคะ ดูดูนี่ค่ะ นี่สังเกตจากเม็ดเขาเนาะ ถ้าเขาแก่จัดเนี่ยเม็ดเขาก็จะร้าว เปลือกเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราจะมาทำยังไงให้สุก มันไม่ยากเลยนะคะ เราจะที่สวนเนี่ยบ่มสุกโดยที่ไม่ต้องใช้สาร ทำง่ายๆเลยค่ะ อย่างอะโวคาโดที่เราตัดมาเนี่ยจะมีตัดบางคนก็จะบอกว่าตัดขั้วสั้นจะสุกเร็ว ตัดขั้วยาวจะสุกเร็วจะสุกช้าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ อันนี้สุก อันนี้ลูกนี้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยเนี่ยอย่างผลเนี้ยสุกแล้ว แล้วก็เป็นขั้วยาวขั้วไม่เหี่ยวเลยเห็นไหมคะ ขั้วเขายังสดเต่งตึง แต่ดูผิวเขาก็จะออกเหลืองนิดๆ ผิดกับอันนี้ที่จะยังเขียวอยู่ คือจะยังดิบแต่ขั้วสั้น ตัดมาในระยะเวลาที่เท่ากันค่ะ คือช่วงฤดูเนี้ย กว่ามันจะสุกก็ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน จะประมาณนี้ค่ะ เราก็ต้องอดใจรอนิดนึง และทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสุกเร็ว มันไม่ได้ยากเลยค่ะ บ้านเราทุกบ้านจะมีตู้เก็บของแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ตู้เก็บของกระจุกกระจิกอยู่แบบนี้เห็นไหมคะ ที่สวนเนี่ย จะเอามาใส่ตู้ไว้อย่างนี้ค่ะ วางใส่ตู้ไว้อย่างนี้เลย วางไว้เฉยๆอย่างนี้แหละค่ะ ใส่ตู้ไว้ นี่ก็สุกแล้วค่ะ สองผลเห็นไหมคะ เนี่ย สุกแล้วเนี่ย สุกแล้วเนี่ย ผลนี้ก็จะทานได้แล้วเนาะ นี่ อันนี้ก็ทานได้แล้วนี่ค่ะ เราก็จะใส่เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดเลยค่ะเนี่ย ปิดตู้เอาไว้แบบเนี้ย เจ็ดถึงสิบวัน เจ็ดวันคุณก็ครบเจ็ดวันคุณก็สังเกตดูว่าผิวมันออกเหลืองๆแล้วเนาะ จับดูก็จะนิ่มมือนิดๆค่ะ มันก็จะสุกพร้อมทาน อันนี้เพิ่งเก็บมา เห็นไหมคะเนี่ย เราก็จะวางไว้แบบนี้ค่ะ วางแบบเนี้ย สุก มันก็จะสุกพร้อมกันค่ะ อ่า มันก็จะค่อยสุกแล้วเราก็ปิดเอาไว้อย่างเงี้ยในอุณหภูมิที่แบบนี้ หรือไม่ก็ทุกบ้านมีถังข้าวสาร ถังข้าวสารแบบนั้นนะที่สวนจะใช้ถังแบบนี้ ใส่ไว้ในถังข้าวสารก็ได้ค่ะ มันก็จะสุกเร็ว จะทำให้อะโวคาโดสุกเร็วขึ้น มันจะเป็นเฉพาะพันธุ์บูธเจ็ด ที่ว่าสุกค่อนข้างยากค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ใครก็ว่าไม่แก่ แก่ค่ะ สุก จะผ่าให้ดูเนื้อเลย นี่ค่ะ สุกทุกลูก ลูกนี้ลืมดูนี่ค่อนข้างจะงอมไปนิดนึง เห็นไหมคะ ผลสุกกับผลดิบ มันก็จะต่างกัน สีผิวเขาก็จะเหลือง เห็นไหมคะเนี่ย สุกอะอะโวคาโดสุกเขียวมันก็จะออกเหลืองๆแบบนี้นิดนึง นี่คือสุกแล้ว นี่ค่ะ แล้วทีนี้ให้ดูผลนี้ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะ เก็บมาระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันค่ะ ขั้วยาวนี่สุกก่อนแล้วค่ะเนี่ย สุกก่อนแล้วผลนี้สุกแล้วค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่สุกแล้ว สามารถที่จะทานได้เลย กำลังทานเลยแบบเนี้ย เนื้อเหนียว สุกทั้งที่ขั้วเขาเนี่ย ยาวแล้วก็ยังสดอยู่ คือที่สวนจะใช้วิธีบ่มแบบนี้ค่ะ ที่ทำคลิปบอกเพราะว่าลูกค้าบางคนจะโทรมาถามอยู่ตลอดเลยว่าทำไมมันยังไม่สุก ทำไมมันยังไม่สุก ของที่เราเก็บสดไปนะคะ อย่างน้อยอ่ะ สดไปจากสวนเนี่ยเก็บไปใหม่ๆอ่ะ มัน เจ็ดถึงสิบ วันอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าไปอยู่ที่แม่ค้า ทำไมถึงว่าไปสุกนาน มันก็จะไปค้างอยู่กับแม่ค้าหลายคืนแล้ว มันก็จะไปสุก สุกเร็วหน่อย แต่ถ้าไปจากสวนเนี่ยมันก็จะหลายวัน ถ้าเราไม่ใช้พวกยาแต้มหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีบ่มแบบนี้ค่ะ ที่สวนจะบ่มแบบนี้ สุกและเนื้อสวยมากเลยเนี่ย อันนี้น่าจะงอมไปหน่อยแล้วเนี่ย งอม ผลนี้งอมไปหน่อยแล้วเหลือง เห็นไหมคะ อันนี้ตัดขั้วสั้น อันนี้ตัดขั้วยาว ก็เลยมาทำคลิปบอกลูกค้าค่ะ เพราะว่าบางท่านน่ะ อย่างว่าแหละไม่รู้จริงๆเนาะ เพราะว่าไม่ ไม่เคยมีสวน แล้วก็ไม่เคยทราบวิธีการบ่มของ หรือบางคนอยากให้สุกเร็ว เราเก็บไว้ในตู้แบบนี้ เรามีกล้วย กล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ วางไว้ข้างในด้วย ก็จะทำให้สุกเร็วขึ้น สาระดีๆในวันนี้นำมาฝากค่ะ โอกาสหน้า ถ้ามีอะไรดีๆ ไร่เพชรพญาเย็นจะนำเสนออีกนะคะ ฝากกดติดตามไร่เพชรพญาเย็นด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ